สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์ครับ อยู่กับคุณปู่ ใกล้ค่ำแล้วพี่น้องอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย อยู่กับฮิโน่ FM 3M อยู่ที่จะเป็นเครื่อง195มั้ง ยังไม่ได้ถามคนขับ มาใหม่ ก่อนเห็นวิ่งอยู่กับ อีกทีมงานหนึ่ง ทีนี้มา อยู่กับทีมงานคุณปู่ ทีมงานคุณปู่แกงานเยอะนะ แกทำไม่ทันเลยนะแกทำดีไง นู่นที่นาแกปรับจะให้เรียบเลยนี่เรียบร้อย เรียบร้อยยังเนียนกริบเลย คันเทนาแกก็ทำอย่างใหญ่นี่รถวิ่งได้เลยนี่ นะ ตรงเป๊ะ รถนะลูกพี่นายลงมาบ้านปุ๋ยบ่ต้องแบกปุ๋ยลงมาขี่รถลงมาเลยว่าน ทั้งรถก็เลยแล้วว่าเอาแบบ บ่ต้องลงจากรถไปลูกพี่ อ๋ออยู่แล้วลูกพี่อ๋อ มาช่วยหน่อยคุณปู่ช่วยหน่อย อยู่แล้ว ดินมันน่วมไหมพี่น้องดินมันเปียกแถวนี้ มันจะแห้งมันจะแห้งมันนี่ครับตรงนี้มันเปียก นี่ดินมันแห้งมันอยู่ข้างหน้านี่มันแห้งนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้มือนี่ฮะนี่ จะแห้งมาตรงนี้ ตรงนี้จะเปียกแล้วนี่ เปียกตรงนี้นี่มันถึงหน้ารถคุณปู่นี่ คุณปู่มาช่วยแล้ว เดี๋ยวคุณปู่ทำการแสดงช่วย แค่นี้จิ๊บไปน้องเพราะว่า แกเดินไม่ได้นะ แกต้องเล่นโยกหน้าโยกหลัง เดี๋ยวหลานปู่ช่วยใช่ไหม แรงก็ไปไม่ได้แล้วพี่น้องถ้ามันจม รถแรงแค่ไหนก็ไปไม่ได้ถ้ามันจม มันต้องเอาตัวนี้ไปช่วย สโลเขียว ติดล้อเลยนะ ทางโน้น อันนี้ขนาดยาง9นั่นนี่ ได้ไปยังคุณปู่ มือถึงยัง ไปลูกพี่ไป แค่สะกิดแค่สะกิด มันเปียกลูกพี่มันเปียกป่ะนี่ ยาง9ยังอยู่เดี๋ยว ยาง7มานี่อยู่เลยนะ ยาง7ยาง8ก็ไม่รอดเหมือนกัน คือว่าเข้าไปทั้งพ้น ว่าไปทั้งหลัง
บอกกันพูดหลานี่มันแก่นย้อนผมก้นเอาดินผู้สามายัดซื้อ
แม่นมันไปบ่ได้มาบ่ได้เอง
ตะกี้มันลงผมแล้วก้นเอาดินเหนียวใส่เป็นทางตัวนี้นะ ข้างขางมันออกน้ำมันได้ย่ำลงมาเดี๋ยวออกน้ำ
มันแต่ขนาดอย่างงี้ยังไปบ่รอดอย่างน้อยมันสิไปได้
คือมันแก่นย้อนว่าเอาดินเหนียวมายัดซื้อมันทางกันน่ะ คือเอาดินเละออกแล้วเอาดินเหนียวยัดไว้
เอาดินผมมาใส่
ครับเป็นทางมาหนีมาหนี แล้วบอกว่ามาหนีมันเลยขึ้นเนิน บางหลังมันมาได้ย้อนเป็นดินเหนียวซื้อเด่น
บุญบัดนี้ก็ได้น้ำทางบุญน้ำหลังคู่บุญบัดนี้
วันนี้มันมาลมอยู่นี่ก็เลยก้นดินเทิงๆนี่ออกแล้วดินเหนียวมายัดนี่ซื้อนี่ แล้ววินนี่ไปกับล้มมือกันเบิดออกน้ำเบิด
แม่น
อันเลยคือว่าสิแก้ลมแม่นนี่คนตั้งใจทางเรียน
แกได้อยู่หั่นเด้อติ
ครับ
ดินทรายไหม
คือออกทั้งทางนั้น
ฮะ
จากนั้นมานั่นคือออกน้ำเบิดทั้งทาง
ทรายไหมป่านทรายก่อสร้างว่ะ
เมียนผสมปูนได้หมดเลย
ผสมปูนได้เลยไหมไปบ่ายของมัน น่ะเป็นว่าทรายขี้เป็ดบ่แม่นวันทรายก่อสร้างทรายแดงโลดทราย
คือมันเป็นห้อมเด้น้ำมันไหลลงมาทางโน้น น้ำมันเพิ่นไถให้ยาปีไหลน้ำฝนตกแห้งก็ไหลลงมาปีนี้มันเลยอันขึ้นตะกี้มันเป็นจังสี่แม่มันทีก้นกระทะ มันเลยเป็นไส้อัน
โอ้
มันเทิงๆไส้ตื้นเดี๋ยวนี้มันไหลมาสุปี
มันก็มามันก็ลงมาพี่แล้วเบิด
มันเลยซ้ำไส้ล่าง ครับ มันที่แดงๆฮ้อนผสมปูนได้เบิดนั่น
แม่น เนี่ยแดงๆ
มันน้ำพัดมาเด้ทุ่มแดงๆ
บาดไปเศร้าเบิ่งเอานี่คือกันนี่เศร้าลงไปนี่
ครับ
บาดขึ้นมาเบิด
มองนี้มันเป็นดินเหนียวย้อนก้นยัดว่ามันลดลมตอนเรียนตอนนั้นซื่อๆเด้กับมองนั่น บ่ได้ยัดเอาห้องขึ้นมันบ่ลมแห้งนั่นคือว่ามันสิบ่ลมที
ฮ้อน
ว่าน้อยเดียวก็น้ำออกแล้วนี่
ฮ้อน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 ดีๆผสมปูนสาบเพื่อนได้เลยนั่นแหล้ว
เพราะนี่เจ้าของที่ที่บอกโทรศัพท์ผม หัวหน้าบริษัทบอกเขียวๆเลยมันคนธรรมดา แต่ว่าเอาแต่เมียคนบ่เศร้า เมียหลาย
<laughs> คนยังเขา
บ่แม่นเรียนมาหน่อย
คนยังเข้าใจยากฮะ
เรียนมาหลายยังบ่เข้าใจอยู่แต่ละคนโอ้มีพ่อใหญ่เสียกัน
คน เขา
สารวัตรเสียนี่เข้าใจ
อืม
โซเชียลคือเขาเทียกระทั่งเฮ็ดให้น้ำไหลเขาสิถมให้หน้าขึ้นนั่นเองสิบ่เขาถมจนมันได้ระดับให้น้ำมันไหลไปหาไป
แม่น แม่น
เขายังต่อท่อ PVC
มันก็เสียงสั่นตัวเนาะ
แล้วก็เห็นอยู่
เออ
แล้วสิว่าอันนี้กี่เวทีสิไปผู้ใดสิเขาสิปรับได้สิถมทีสันทีบ่
ที่มันเอียงทั้งหนึ่งทั้งหนึ่งเขาก็ต้องใส่คันมันสูงหลายเขาต้องใส่เมตร20ก็พอทั้งนี้เมตร70ก็ต้องเฉลี่ยซึ่งแต่ตอนถมดิน
บัดนี้มองเราสิเอามองมุมนั่นมันสูงอยู่หน่อยๆนี่เดียวแดนกับจอดแปลงที่นั่นถ้าเอาถนนเราบ่ได้ว่าเอาในไหหน้านี่เราเอาถนน
เออ เอาตัวนั้นเป็นหลัก
มันมาจังซี่
เออ
เราสิไปเอามองสูง20เซนก็เสมอเอาทั้งผมกับเมีย50เอาผมก็ต้องคำนวณ คืออีกตัวผมสิคำนวณ20เซนอย่างผมก็ต้องคำนวณโซเฉลี่ยมันต้องตกไปเมีย30กว่าเซนเป็นชิวดินเป็นราคาเพิ่มขึ้นอีก
แม่น บ่ซั่นสิว่าเฉลี่ยดินใส่กันสิว่าบ่ติ
เจ้าของได้เปรียบว่ามันเอ็นอยู่กลางครั้งแล้วบัดนี้มองปลายมันว่าได้เมตร60นึงบ่ฮอดเมตร 70ปลายได้หน่อยถ้ามองปลายทอพี่ที่สุดมันเนื่อนเนี่ยจะไปเครื่องให้
อือ แล้วเบิ่งอยู่กลางก้นกระทะพุ่นบัดนี้ติ
ตั้งหน้ามันเอ็นจริงๆลงมาสิจนได้ห้องยินจังใส่ท่อได้เจ้าจะเป็นเครื่องรถหกล้อเอามันเลย
อืม อืม
จังเอาซอยพีซีใส่ได้ก็บ่เราก็เห็นอยู่แหม
ตอนนั้นเขาก็ยังบ่ได้ไล่บ่ได้คิดเอานำบ่ได้ว่านี่คือยังเฉลี่ยให้แล้วอันบ่
มันเขาเอิ้นว่าคนปึกกูยังว่าโอ้
บ่ได้เขาจะบ่ได้เปิดเขาจะเข้าใจยากซื่อๆ
เดี๋ยวน้ำดินเก่าเมตร70เอาอยู่นั่นมันไก่แหมบัดนี้อยู่นี่ มันพอดีแล้วอยู่นั่นมันบ่พอบัดนี้มันจ่อๆกันเฮ็ดจังได๋ผู้ใดสิปรับรถไถเฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังซี่
เออ
โอ้ย เบิดคำสิเว้า
เฮ็ดเอาเมตร70จังซี่ก็เฮ็ดเป็นแอ่งคือเก่าติ
ก็บอกผมแล้วเดี๋ยวผมสิ
คือว่าไปพุ่น
ไปพูดมาบ่ได้ลม
ไปพุ่นไปพุ่น ลมเด้นี่ ขึ้นเทิงไปเลย
รู้ว่าสิกูอยู่สุดเดียวสิ
<laughs> ดากคือมุนเบิดเลยติ
บ่มุนดอกว่าถ้าเฮามาไล่ตรงๆกันอยู่เอียงๆมันยังมุน
คันรถมันอวยง่ายมันแค่นี้
กับอยู่ต่ำๆ ส่วนมากเขาอยู่เขาเสียวหลังผู้กี้ไปเด้อฟ้าใต้เขามันเอ็นเข้าไปนั่นน่ะ
เดือเขาบ่เดือมุมมันไปเดือกลาง
ว่าอยู่ใต้อยู่แต่ว่ามันย่ำดันมัน รถมันขึ้นเนี่ยมันก็สิเด้อหลังเมื่อกี้ที่มันโค้งๆห่างๆ
แม่น มาบ่ได้มาบ่ได้ลูกพี่นี่แต่อย่างเก่ามันยังจมอยู่นี่ มันเจ้าภาษาอย่างน้อยๆนึงก็ จำหำลิบโลดแล้วนี่
มันเป็นเนื้อกินออกน้ำหมดอ่ะ
เออไปพุ่นละ
เดี๋ยวนี้มันลมแห้งย้อนว่าก้นหลุมนั่นลัดให้มันออกอยู่นั่นซื่อๆบ่ลม
ไปพุ่นไปพุ่นจะมาพี่ สู้กันกับเจ้าของที่พี่น้อง <laughs> ผู้ขับรถไปโค้งผู้เฉลี่ยให้ดีมันจะใส่หัว คุยกัน
เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้ว่าปากบ่กล้าเว้า
คุยกัน3 ชั่วโมงยังบ่เข้าใจอยู่นะคนยังเข้าใจยากให้ บ่จักเฉลี่ยดินนะบ่จักคำว่าเฉลี่ยดิน
มองแล้วว่ามันบ่ได้มี70หน่อยๆนึงไหม ไอ้ยักหน่อยๆนึงแม่เอา มองถมดินไปสุดมันนวลอยู่พุ่นแล้วแม่มันถมยาวไปตั้งว่า3 8 40 เมตรแม่ไปนวลอยู่พุ่นแม่
ก็ไปใส่ ก็ไปใส่อีกก็สูงขึ้นไปอีกตัวที
ไปนั่นจะเอามันคันที่ก้นดินเขาอยู่รอบสีฮอดประมาณ5 เมตรนี่อยู่เลิกๆพุ่นดินไปเนี่ย เอามันสิได้กันกับอันนั้นจังได๋เอา บอกเขา
มัน
ปริญญา
บ่ คะแนนนั่นก็บ่ทอกันจักเที่ยเลยที่ไล่สิบ่เซาก็ทอบ่ทอกันจักเที่ยเลย
ว่ามันน่าสิฮู้อยู่เด้
อา
เขาจะเหลี่ยเขาแทกเอาตรงกลางเขาต้องเอาตรงกลาง20มันเสมอซ้ำใดก็คือซ้ำนั้น
แม่น คือทางบนมันสิสูงกว่าหรือสิต่ำกว่ามันก็ต้องเอา 20
แต่ว่ามันตั้งเลิกมันต่ำกว่ามันตกเข้าไปเมตร80 กว่าเซนพุ่นล่ะ
พู้นแหล้วหม้องก้นกระทะมันเนาะ
เพิ่นเอา20 20เบิดเอา4มุมเอา
<laughs>
หมายความว่าอะไรกลางแห่งเลิกคักบ่ดิคนเอาดินเก่าอยู่กลางต่ำๆพุ่นบัดนี้ ฟอง
มันก็บ่ทอกันจักเที่ยเลยนั่น
โอ้ยยังไปเสียได้ล่ะ
<laughs>
ห่วงกันเราทีเยี่ยม
เฮ็ดได้แต่ว่ามันบ่เสมอกันจะเอาบ่เท่านั้นแหละมันบ่
ปั๊บบ่ได้ยังไงที่เป็นตะเบิ่งในเฮียนเนี่ย
มาตรงนี้บ่ได้เด้อพี่น้อง
เราไปทำพวกผมแต่เราเสียโก้ไปแล้วอธิบายกูยักแล้วละบ่กล้าบอกเอาพอ
ระบบคันเร่งอัตโนมัติเลยพี่น้อง3ปุ่มกด3ทีได้เรื่อง ถอยมาดูพี่ถอยมา ไอ้มุมไหนเรามันไม่เห็นรถหกล้อมามุมนี้ มามุมนี้ มันลงข้างล่างไม่ได้แล้วเด้อ ไปเลยไปทั้งบุละ ลงไปล่างไม่ได้แล้ว บางทีเจ้าของที่กับบ่รู้เรื่องก็มีเด้อพี่น้อง ก็บ่เข้าใจหน้างานเจ้าของดินเจ้าของเอียงก็สิมัน เอียงนำหนทางมันก็บ่แม่นนะมันก็ต้องเสมอหลังดินคือว่าตาดินให้มันเสมอ บ่มันเสมอหลังหนทางเนาะมันความหมายมันคือว่า อยากให้ดินสูงกว่าทาง20เซน20เซนไป ทั้งมุมพุ่นมุมพี่สมมุติ20เซนดินบาดนี้ มันเป็นถนนแล้วอีอันถนนน่ะมันเป็นค่อยลงมานะเป็นค่อยๆเอียงบาดนี้ซุ่มถมที่ก็คือถมให้มันเป็น หน้าดินเสมอหน้าเทิงกันทอกัน เราว่าถมบ่ถึงระดับเราว่า มันบ่ถึง มันก็ตัวเฉลี่ยใส่กันเนาะบ่ลึกบ่ตื้นว่าซั่นที่มัน คันตัวเฉลี่ยเฮ็ดคือเราว่ามันก็ เอียงอยู่คือเก่าเราว่าง่ายซะ มันก็บ่เสมอจักเที่ย บางคนเข้าใจก็เข้าใจนะบางคนไม่เข้าใจก็ พูดกว่าจะเข้าใจเด้อพี่น้อง งานนี่ บอกมาแล้วปวดหัวแทนนั่นผู้รับเหมา ไปลูกพี่ สบายดอกแล่นในเรื่องบันนี่ บ่ต้องย่านลม เบิ่งคุณปู่ไปดู คุณปู่เราย่างบ่ได้เด้เราคอยเอา มือเรา ค้ำเอาอวยหน้าอวยหลังเอา ก็เบิ่งดูก็เบิ่งเฟรมเลยดู นี่ก็เบิ่งเฟรมซอยเบิ่งเฟรมเพิ่นซอยก็ดู แกบอกว่าแกจะทำใหม่อยู่เด้อเดี๋ยวหยุดช่วงปีใหม่แกจะไปทำใหม่อยู่มันเป็นฝั่งนี้ฝั่งเดียว มันรถมันอายุมันก็นานแล้วเนาะมันอายุเยอะแล้ว ตามสภาพมันเลย นี่แกตักดินได้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนี่ ระบบเครื่องไม่มีปัญหานะปั๊มก็ดีเครื่องก็ดี เอวก็ดีไม่ดีแต่ตีนแกนี่ไม่ดีนี่ รถเลือกก็บ่ครบเลยพี่น้องรถเลือกมี1 2 3 4 5 5ลูกปกติสิมี7หรือ8ลูกบ่แม่นบ่ มีอยู่5ลูก มันก็สุดยอดของรถแล้วนี่ ไม่ธรรมดาเลยนี่ นี่เลยควนบ่มีเลย แต่ว่าเครื่องดีบ่ ปกติรถรุ่นนี้บ่ตักดินมาสิ อันนี้ อันนี้ โหลดกับบ่โหลดไปลูกพี่ รถหกล้อก็พากไปหลายคลิปแล้วนะพี่น้องนะก็คงรู้อยู่เครื่องเท่าไหร่ ไม่ต้องบอกเครื่องบ่อยหรอก ขอให้ขนดินได้ ไปนี่ดูท่าเบิ่งท่าคุณปูไป แต่ว่าตัวเดินยังแรงอยู่แต่ตัวเดินคือผิดแต่อย่างเดียวเฟรมมันบ่ดีมันเลย เวลาย่างอะโซ่มันตกมันขัดกันนะพี่น้อง มันเลยก็เลยต้องเฮ็ดไปแนวนี้นี่ ย่างตรงๆมันก็ย่างได้นี่ ดูมันเปื่อยสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ จบกับคุณปู่นี่แหละ มาร์คที200ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะพี่น้องนะ ขอบคุณครับ